SmartBook ชุดสื่อบูรณาการการเรียนรู้ ชุดคุณค่าทรัพยากร ประกอบด้วย หนังสือเสริมความรู้อิงหลักสูตรจำนวน 6 เล่ม แนวทางการจัดการเรียนรู้จำนวน 6 เล่ม และ SmartBook Online 6 Items โดยมีทั้งหมด 6 เรื่องได้แก่ หิน แร่ มหัศจรรย์ใต้พื้นดิน ดิน พื้นที่ที่มีชีวิต น้ำและอากาศคุณค่าแห่งชีวิต แสงอาทิตย์ พลังแสงแห่งอนาคต พลังงาน พลังแห่งจักรวาล ป่าไม้ สินทรัพย์แผ่นดิน หนังสือเสริมความรู้วิทยาศาสตร์ ระดับประถมศึกษา เนื้อหาสนุก ภาพสวย ได้ความรู้ แนวทางการจัดการเรียนรู้ที่ช่วยให้ครูนำไปใช้ในการเรียนการสอนได้จริง เรียนรู้วิทยาศาสตร์ด้วยสื่อผสมผสาน Blended Learning สื่อครบครันทำให้การสอนมีประสิทธิภาพ สอนได้ทั้งในและนอกห้องเรียน ใช้สอนออนไลน์ได้ทุกที่ทุกเวลา พร้อมแนวทางประเมินผลการเรียนรู้ ขั้นตอนการเรียนรู้ SmartBook ออนไลน์ เริ่มจากสแกนผ่าน QR Code ซึ่งอยู่ภายในเล่มแนวทางการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ของทุกเรื่อง SmartBook ออนไลน์มีแอนิเมชัน คลิปประกอบบทเรียน e-poster กิจกรรม Interactive
ใบงานหรือแบบทดสอบพร้อมเฉลย เกร็ดความรู้ เชื่อมโยงเนื้อหาในหนังสือ เสริมความรู้อิงหลักสูตร แอนิเมชัน กระตุ้นความสนใจ ผ่านภาพเคลื่อนไหวพร้อมเสียงบรรยาย คลิปประกอบบทเรียน นำเสนอจากเรื่องจริง เนื้อหาครบ เข้าใจง่ายใน 3 นาที e-poster ภาพประกอบเพิ่มเติมจากบทเรียน กิจกรรม Interactive แบบฝึกหัดประกอบบทเรียน ในรูปแบบ Interactive ใบงานหรือแบบทดสอบพร้อมเฉลย แนวทางประเมินผลการเรียนรู้ สามารถดาวน์โหลดได้ไม่จำกัด เกร็ดความรู้ เนื้อหาเพิ่มเติมจากบทเรียน ทำให้การสอนมีประสิทธิภาพ สอนได้ทั้งในและนอกห้องเรียน ใช้สอนออนไลน์ได้ทุกที่ทุกเวลา พร้อมแนวทางประเมินผลการเรียนรู้